นะครับขั้นตอน สวัสดีตอนเช้าทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับนี่ไม่3จุด นะครับ นี่ อัดให้ดูกันเห็นๆเลยครับว่าเขาไข่ดกจริงหรือเปล่านะครับ ไข่ฟองใหญ่จริงนะครับ เต็มแล้ว เป็ดอี้เหลียงเนี่ยนะครับดู เขา จะไข่ รอบแรกเนี่ยเรามาเก็บตอนเช้าใช่ไหมครับ พอเก็บตอนเช้าเนี่ยเดี๋ยว สายๆ เขาก็จะไข่อีกนะครับ มันบางทีมันจะมีบางตัวที่ยังไข่ไม่พร้อมกันก็มี นะฮะ อันนี้จะเป็นบริเวณคอกเปียกนะครับ ที่ผมเรียก เป็นบริเวณที่เขา ไว้กินน้ำครับ ผมทำแยกออกมาไว้ให้เขากินน้ำ วันนี้ ประมาณนี้ คอก ไปต่อ ต่อเลยต่อเลย มา ยาวๆ อัดคลิปยาวๆ กันไปเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 16 ฟอง แสดงว่า ยังไข่ไม่หมดนะครับ เดี๋ยวสายๆมาเก็บอีก นี่ เขาจะไข่อีกช่วงหนึ่ง ประมาณสัก น่าจะ3 โมงเช้าอ่ะ4 โมงเช้าอีกรอบหนึ่งแน่นอนครับ เพราะว่า ปกติแล้วคอกนี้จะสูสีกันนะครับ แสดงว่าเป็ดขยับเวลาการไข่16 น่าจะ 3-4 โมงเช้านี้น่าจะได้อีกประมาณ นู่นแหละครับ20 กว่าฟองนู่นนะครับ กับเช้านี้ครับเก็บไข่ ไหนแดงเอาไว้ ให้น้องเป็ดกิน นะครับ นี่ได้ประมาณนี้ครับ